ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทางช่อง YouTube มหาเฮงพาม่วนแล้วก็ <coughs> เจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel นะคะสำหรับ อ่า สลากกินแบ่งเพิ่งหมุนออกไปแล้วพี่น้องเนาะ อ่า สามตัวสามเก้าห้า สองตัว สี่สาม อ่าผู้ใดมีโชควิมานบ่พี่น้อง เอฟ ซี นะสำหรับแนวทางของ อ่าปูมาใหม่ ปูมาใหม่มาแปลก เอฟ ซี อาจจะ ลืมไปแล้ว อ่า นะ นี่ แนวทางของปู ปูมาใหม่นะ เขาเต็มๆเลยพี่น้องบนล่าง บนล่างหางเดียว นี่ แนวทางบ่หลายแต่ว่าคนบ่มึง รอบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดพี่น้องปูไห่มาแล้วบนล่างหางเดียวนะคะ ก่อนจะไปเมืองแนวทางกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆแนวทางดังๆด่วนๆจากทางช่อง อ่านะสำหรับค่ำคืนนี้ ปู่ก็จะปล่อยมาแล้วนะคะปู่ก็สิปล่อยมาแล้ว เดี๋ยวรอบมึงน้ำกันว่า บนล่างหางเดียวนี่ รอบที่แล้วให้หาเก้า ให้หาเก้าเก้าออกออกเก้าหาเนี่ยอย่าลืมกลับนะเพิ่นให้มาจังไดแอดมินเจ็บก็จะให้แบบนั้นตามที่แอดมินว่านั่นแหละแอดมินทำคลิปไปแอดมินก็บอกว่าถ้าออกมาเก้าห้านี่ก็ให้ เอฟ ซี เฮาไป พิจารณาเอาเด้อแอดมินเจ็บก็ว่าอยู่ นะแต่ว่าปูเพิ่นให้มาหาเก้าแอดมินก็เขียนหาเก้านะ ทีมงานมหาเฮงก็จะ เป็นแบบนี้พี่น้องนะถ้าห้าหกก็คือห้าหก อ่านอกจากเพิ่นว่าเออกลับไปแน่หาก็จะจะกลับให้ เพราะว่าเขาก็เพิ่งติดตาม นะ ออกสามเก้าห้า อ่ะมาเมืองน้ำกันสำหรับแนวทางปูมาใหม่โดยแอดมินเจ็บจะต่อสายหาปู นะ ดูว่าปูจะมีเลขสูตรไหมนะจะปล่อยเลขชุดเลขสูตรไปด้วยไหมค่ะปูค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
อ่าเจริญพร
โอ้ แตกอีกแล้วบัดนี้ครับปูแตกบัดนี้ละปู คือคือแม่นคักแต่บนล่างหางเดียวนี่ รอบนี้ปล่อยหน่อยๆอ้าวโทรศัพท์
มันต้องขอลมมันดังเอง
ไปแล้วครับปู
ลมดังเอง พัดลมนะ
อันไหนก็ค่ะ
พัดลมดังเองพัดลมดังเอง
โอ้พัดลมดังแรงอืม
พัดลมดังเองขึ้นลมแล้วเอาไปเลยบ่ได้บ่ได้
อืม
เออ มันบ่ได้ลงมันเป็นศูนย์เก้าเลขออกศูนย์เก้าเขาได้เก้าศูนย์นะครับ วันนี้ก็มากลับมันก็กลับอีกคือเก่า
อืมเก้าหาเลยที่
แม่นต้องหาแล้วครับเก่า
อันอันสูตรบนล่างหางเดียวนี่เป็นสูตรของปูนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็อันผู้ใหญ่ใจดีทั้งหากเพิ่นให้มาหรอบ่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีนี่
ผู้นี้บ่ทันมา
โอ้คือคือนี่เขาจะปล่อยชุดบนล่างหางเดียวไปเลยเพราะว่าเป็นสูตรของปู
แม่น
ป้าดพี่น้อง
ไปเลย
เอฟ ซี เมืองแล้วอย่าเมืองซื่อๆอะไรนะครับปู
เดี๋ยวให้กลับเด้อ ให้กลับนั่นแน่เลขหางเดียว
ถ้าแตก
แต่ว่าวันนี้วิ่งฟรีเด้อ
ค่ะ โอ้วิ่งสี่จุดก่อนนะคะ
แม่นต้องหันวิ่งเก้าวันนี้วิ่งฟรี
โอ้ วิ่งสี่
หลังจากที่ที่กันน่ะ โอ้โหหลายคนอะไรนี่มัน มันมีมาเดียว
โอ้
มีเลขหางเดียว
อืมทั้งบนทั้งล่างได้บ่ครับปูนี่เป็นไปได้คือบนล่าง
บนล่างไม่ก็ต้องนั่นเอาบนล่างกลับป้อ
เอาพี่น้องปล่อยมาก่อนบนล่างหางเดียวเขียนไว้ก่อน
หางเดียวพอเลขเมื่อหลายตัวเลขหางเดียว พอเลขตัวเนี่ยสูตรเนี่ย สูตรนี่ สองสูตรเนี่ยมาประกบกัน เอาตัวนี้มาประกบกัน
โอ้
ได้ย่างละตัวสองสูตรเอามาประกบกัน มันเลยออกมาแบบนี้
อืม
งวดแรกคือไปลงกะ มันออก ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้าวันบ่
ค่ะ
บ่ได้ลงไว้ลงแล้วเราบ่กันแต่นี้
โอ้
มันก็เข้าไป
ยังว่าเพิ่นเริ่มสิกลับมาเข้าอีกว่าคือปู มัน
ยังมาเดินหน้าดีๆเนี้ยแต่ไม่เดินหน้าที่มันได้
เนาะ แม่นอยู่เพิ่นกำลัง <laughs> ถ้าเพิ่นรอว่ามันแตกเนาะปูเนาะมันก็บ่หลายหางดอกค่ะปูปูให้มากบนล่างหางเดียวห้าเก้าตัวกันห้าหกแต่ว่ารอบที่แล้วผู้ใหญ่ใจดี อ่าหกสามเก้าสามเนาะค่ะปูเนาะ
แม่น
โอ้รอบรอบนี้ยังไม่มานะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีกดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อ
บ่ทันบ่ทันคนบ่ทันตรงคนบ่ทันโทรมาบอก
ค่ะแต่ว่าคืนนี้ปล่อยชุดบนล่างหางเดียวของปูมาใหม่นะ
เนี่ยแต่ว่าเพิ่นแต่ว่าก็เป็นแนวทางให้เราเด้อ
ค่ะเป็นแนวทาง
เพราะว่าทุกอย่างบ่แน่นอน
ค่ะมีเข้ามีหลุด
แม่น
แต่ว่าแนวทางปูกับบ่หลายดอกพี่น้องนะติดตามอยู่ เอฟ ซี ก็นี่แล้วต้องกด
ผู้ใด ผู้ใดงบหน่อยก็เป็นตาลงทุนอยู่
เวลา
แต่ว่างบหลายก็ลงทุนได้
เวลามาก็มาจริงๆ โอ้ให้มาหางเดียวเนาะให้มาหางเดียวนะคะให้มาบนล่างหางเดียว
แม่น
นี่พี่น้องหาเก้ามันเป็นเก้าหา นะ นี่ปูมาใหม่
ก็พิจารณาเด้อเอฟ
แต่ว่าแต่ว่าชุดด้านบนนี้รออยู่นะปูวาจังพัฒนามา
ซีก็ได้
มาเฉพาะชุดนี้ของปู่นะ อ่ะสี่ค่ะปู จับคู่นี่ค่ะปูบันนี่บนล่างหางเดียวนี่ <laughs> มาแล้วพี่น้อง
แม่น
ตัวไหนคะ
หึ
ตัวไหนคะบนล่างหางเดียวของปู่
แม่น
สี่นี่ปะปูสี่หยัง
เออวิ่งฟรีเด้อ
จับคู่ค่ะ <laughs> สัญญาณอ่านไม่ดี
จับคู่กัน เอ่อจับคู่กันที่สี่เก่าเอาตัว
โอ้สี่เก้าพี่น้องสี่เก้า เอา
เออ เพราะว่าเลขมันไปคู่เดียวนี่เขาสิจับตัวใดมันก็มีแค่นั้น
มีตัวกันไหมครับปู่ รอบที่แล้วกันห้าหก
ตัวกันก็สี่ สี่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 
อ๋อตัวกันซีซี
เออ
รอบที่แล้วกันห้าหก
กันสี่สี่
ฮะจะไม่จับจะไม่เจ็บจะว่องไว้เลย โอ้
เพราะว่าบางหันวิ่งเก้าก็มาเก้าเด้
ย อ๋อรอบที่แล้วตัวเดียวมาเก้าแล้วครับปู่
แม่น
อืม
วิ่งเก้ามาเก้าวันนี้วิ่งสี่ ทางเดียว
รอบ
บนล่างเลย
เอา บนล่างพี่น้อง ถือถือถือ เหลือชุด ผู้ใหญ่ใจดีของปู่มาใหม่ได้อพี่น้องเด้อ คอยรอติดตามไปน้ำกัน
แต่ว่าท่านโทรมาเพิ่นน่ะ
ค่ะค่ะว่าเป็นยังค่ะปูอันนี้เป็นสูตรของปูนะคะปล่อยต่องวด อ่าเพราะว่าเป็นเลขสูตรคำนวณพี่น้อง แต่ว่าหน่อยมากเลยพี่น้องอย่าลืมกลับนำเลยเด้อ นะรอบที่แล้วก็ รอบที่แล้วก็ได้ได้กลับ เอาแขนแขนเลยเนาะค่ะปูเนาะ ไปแล้วบ่เนาะปูฮัลโหลค่ะปู อืมโทรศัพท์หลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้า <laughs> ไปบ่ หมวกมาทางนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้า <laughs> อ่ะแต่พี่เจี๊ยบจะ ย้ำให้นะคะ เพิ่นปล่อยชุดใดเนี่ยนี่สำหรับงวดที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้พี่น้อง คืนนี้นะคะคืนต่องวดนี่ให้พี่เจี๊ยบได้มาแต่ชุดนี้ได้พี่น้องเด้อนะ อ่านะได้มาจะชุดนี้ พอดีกระดาษมาให้เพิ่นเอาไปอยู่ เนาะ นี่ นี่ แต่ว่าชุดของผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีของปูมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นะ ไม่รู้ว่าจากมาจากที่ไหนแต่ว่าของเพิ่นก็มีในของปูมาใหม่ออกมานี่เห็นมีเจี๊ยบที่เอามาลงนี่นะคะต้องรออีกชุดนี้จะมาตรงกันไหมนะคะของปูมาใหม่แต่ว่าที่มันแตกออกไปนี่เพิ่นปล่อยแล้วขึ้นนี่อ่าที่แอดมินเจี๊ยบยกขึ้นในเมืองนี่พี่น้องนี่ ผู้ใดงบหน่อยสิโอ้ย เห็นอยู่แอดมินเจี๊ยบคนเมืองน้อยหน่อยพี่น้องสำหรับปูมาใหม่ แต่ว่าแนวทางของเพิ่นบึ้มอีกแล้วห้าเก้าเก้าห้าออกเก้าห้านะคะบนล่างหางเดียว รอบนี้บอกง่ายๆบนล่างหางเดียวของปูคือสี่เก้าเก้าสี่นั่นแหละพี่น้องนะคะ สี่เก้าเก้าสี่อันนี้ก็ตัวกันรอบที่แล้วปูกันหาหกมันออกตัววงเพิ่นวงกลม บนล่างหางเดียว นะ ใครเห็นก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวย เพื่อได้ร่วมบุญน้ำปูเนาะค่ะเนาะ เอา นี่แหละ เอฟ ซี เพิ่น อืม ค่ะปูค่ะ อ่าค่ะมันโทรศัพท์มันเป็นแบบนี้แหละค่ะไลน์ อ่าน่าจะได้แล้วนะคะปูสี่ สี่เก้าตัวเดียวนะคะบนล่างหางเดียว
แม่น
ค่ะปูค่ะอ่ารบกวนปูเท่านี้แหละเจ้าค่ะ จะจะจบ
นะ
จะจะจบคลิปพอดีแล้วค่ะ ค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ค่ะปูค่ะสาธุค่ะปู
เจริญพร
ปูว่าโทรศัพท์เป็น โทรศัพท์เป็นพี่เจี๊ยบก็เริ่มสิเป็นจังซี่แล้วพี่น้องใส่งานมาโอ้หลายปีแล้วมึงดูรุ่นนี่ แต่ว่าแต่ว่าเสียงดังดีดีเวลา อ่ะสำหรับคำขึ้นนี้นะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เดี๋ยวจะว่าแอดมินเจี๊ยบจะปล่อยมาไปบนล่างหางเดียว เด้อค่ะเด้อนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ